ขึ้นเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมลูกค้า
ว่าสแตนเลสแผ่นนี้หนาไหม ห้าร้อย ห้าร้อยลิตรหรือประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลเนี่ยเรารองรับได้ถึง สองร้อยกิโลคนที่ว่ามั่นใจว่ามอเตอร์ตัวเองเจ๋ง กล้ารองรับสองร้อยโลไหมบีดเยอะกว่าเดิมห้าเท่ารองรับได้แน่นอนรุ่นใหม่ต้องใช้โซ่ชุบแล้วครับ
โซ่ชุบนะ
นี่เห็นไหมครับเราเห็นโลโก้เราเองเลยซี
อย่างเงี้ยซี ที เลย
ที นะครับนี่โลโก้
อ่าร้อยแรงเลยนะตัวนี้กับตัวข้างหลังไม่เหมือนกันเด้
นี่
อย่าออกมาอีกแล้ว
เพิ่มความเขาเรียกสมดุลของเพลา
น้องตัวแบบบ้านเมืองเขาอ่ะ
เอาอันนี้เขาประหยัด
ไม่อยาก
ขาสามสิบสองมิล
โอ้ปรับระดับตรงนี้ได้ด้วย
หนากว่าขาสามสิบสองมิลอีก
ใครอยากลอกก็ลอกเลย
แล้วก็บอกเลยว่ากลุ่มที่บอกว่าหัวเกียร์ดีๆอ่ะอย่าเปลี่ยนไปใช้มอเตอร์ตามนะเราขายกิโลละประมาณร้อยนิดๆแค่นั้นเองครับ
เฮีย ตรงนี้เฮียมีฐานตัวนี้ขึ้นเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมลูกค้าถามมา
อ่าแน่นอนข้อแรกก่อนนะเราจะบอกว่าเราย้ำก็ได้ปุ๋ยตัวเนี้ยเราทำรูปแบบให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบโล แล้วก็ใส่ให้ได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโล ซึ่งทำให้เราต้องเสริมความแข็งแรงตัวนี้เผื่อไว้ถามว่าสแตนเลสแผ่นนี้หนาไหมบานปุ๋ยเราใช้เกรดเดียวกันครับไปของช้างทองอย่างเช่นตัวนี้เราหนักห้าร้อย ห้าร้อยลิตรหรือประมาณสี่ร้อยกว่ากิโล ก็ใช้ตัวเดียวกัน จะบอกว่าเราบางครับหว่านปุ๋ยเราก็ใช้ตัวเดียวกันคุณไม่รู้เองมากกว่าส่วนตัวนี้เราดามเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อชุดติดตั้งเอายอมพูดเลยนะอธิบายให้ฟังเลยเผื่อไม่เข้าใจสอง เราตัวเนี้ยเรารองรับได้ถึง สองร้อยกิโลในสองร้อยกิโลปุ๋ยก็คือใส่ปุ๋ยอะแดปเตอร์ขึ้นมาตัวนั้นเห็นไหมครับ
ตัวไกลๆนู่นนะ
อ่าตัวใกล้เห็นไหมเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดินมาดูก็ได้ไปมาดูกัน
ตัวไกลๆ
เราถามคำนึงเนี่ยเรารองรับขนาดเนี้ยเพราะอะไรนี่ครับเพื่อจะ เสริมเหล็กเข้าไปเป็นมาตรฐานของเรานี่เหล็กนะตัวนี้สแตนเลสแต่เราต้องพ่นสีทับความหยุดรอยต่อด้วยกัน
ตัดสีสวยเนาะ
แล้วจะย้ำคนที่ว่ามั่นใจว่ามอเตอร์ตัวเองเจ๋ง กล้ารองรับสองร้อยโลไหม
อืม
อ่า
เอาใช้สองลูกไงเฮีย
ก็ก็กล้าประกาศไหมล่ะว่าทำปุ๋ยสองร้อยกิโลร้อยเจ็ดสิบร้อยถึงสองร้อยโลกล้าประกาศเหมือนเราไหมเราใช้ลูกเย็นไม่กล้าอย่ามาพูดบอกก่อนสิว่าถังปุ๋ยของคุณร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยโลใส่ปุ๋ยสองลูกรองรับได้แน่นอนคุณกล้าประกาศไหม เราบอกเลยว่าปุ๋ยตรงนี้แรงบีบเยอะกว่าเดิมห้าเท่ารองรับได้แน่นอนเราเทสมาแล้วและปุ๋ยชื้นๆคำว่าชื้นคือชื้นพอชื้นนิดหน่อยนะอย่างเช่นพักเที่ยงเหลือปุ๋ยเราใช้งานได้
สำคัญคือลูกค้าต้องได้โซ่ชุบใช่ไหมเฮีย
มันรุ่นรุ่นใหม่ต้องใช้โซ่ชุบแล้วครับ
โซ่ชุบนะ
นี่เห็นไหมครับเราเห็นโลโก้ไหม
อย่างเงี้ยข้อต่อข้อต่อตัวเนี้ยเจ๊กับเฮียเฮียไม่ให้โซ่ชุบซีที
เราเองเลยซี
เลย
ที นะครับนี่โลโก้
อ่าโซ่ชุบ ไม่ใช่ไม่ชุบต้องถามเลยไม่งั้นลูกค้าเสียเปรียบ
ใช่ ใช่มามาดูมาดูนี่ก่อนคุณถ้าเป็นแบบหัวเกียร์ของเราเนี่ยแบ่งเป็นเก้าระดับแค่นั้นเองครับ สองทางของความเร็วถ้าเป็นแบบหัวเกียร์ ต้องระบุว่า หัวเกียร์ไอ้ใช่โซ่สเตอร์นี้คู่กับนี้เป็นเท่านี้โซ่นี้เป็นคู่นี้ ท่านต้องพกโซ่สเตอร์ไปทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องตัดต่อโซ่ด้วย
ปรับระดับขาได้ด้วยใช่ไหมเฮีย
ตัวนี้ปรับระดับขาได้ครับขึ้นใช่น่าได้น่าจะสิบห้าสิบห้าเซน
ความสูงต่ำได้ตัวนี้ ตัวนี้สำหรับเอ่อพวกหกสิบถึงถึงร้อยแรงเลยนะตัวนี้กับตัวข้างหลังไม่เหมือนกันเด้
นี่
อย่าออกมาอีกแล้ว วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องตัดหญ้าเราจะมาพูดเรื่องตัวนี้
อืม เราถึงบอกว่าเราย้ำว่าถังปุ๋ยเราร้อยสิบโลเรามีคลิปให้ดู
ร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยสิบกิโล แล้วคราวนี้มอเตอร์ตัวนั้นอ่ะรองรับได้กับใส่ปุ๋ยถึงได้เกือบสองร้อยโลเลย
โอ้เฮียเฮียให้ตุ๊กตาตั้งสี่ตัวเลยนะ
เอาถามว่าทำไม
ไม่ใช่สองตัว
เพื่อเพิ่มความเขาเรียกสมดุลของเพลา
อืม
ให้มันตรงกันทะลุตรงกลาง
เฮียไม่ใช่สองตัวแบบบ้านเมืองเขาอ่ะ
เอาอันนั้นเขาประหยัด
ประหยัด
ใช่ถ้าเป็นแบบนี้หนึ่งแกนเพลาแกนเพลาของสแตนเลสเนี่ยจะเขาเรียกหมุนตรงตลอด
อืม
สองมันช่วยให้ตุ๊กตาทุกจุดเขาเรียกไง เกิดการเสียหายช้าลงถ้าเกิดความเสียหายนะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องหน้าสี่ใช่ไหม
ใช่หน้าสี่เด็กกล่องหน้าสี่นิ้วยาวทั้งเส้นนะครับขาสามสิบสองมิล ขาตรงนี้ครับนี่ขาตรงนี้
โอ้ตัวตัวตัวลงนี้ก็น็อกดาวน์
ใช่น็อกดาวน์ทั้งหมดครับ
โอ้ปรับระดับตรงนี้ได้ด้วยรุ่นใหม่ใช่ไหมเฮีย
ตัวนี้ของเมตรแปดสิบตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับผมดูความหนาเลยครับหนากว่าขาสามสิบสองมิลอีกถ้าผมข้าวนะผมจะไม่ได้เท่าไหร่
อ่ะ หนากว่าคายนะลูกค้า
น่าจะสามสิบแปดนะผมจำเป็นจำเป๊ะๆไม่ได้
เออเราเรา ดูนะ มันหนามากเลยนะเนี่ยก็จะเป็นดุมเหนียวใช่ไหม
ใช่นะ ถูกต้องตัวนี้ตัวนี้เป็นนมเดี่ยวเลย
อ้าวเฮียเฮียดามตรงนี้แล้วเฮียยังมาดามตรงนี้อีกเหรอ
ที่เขา เอาก็ถามว่ามันเป็นช่วงโค้งไงช่วงรับแรง
อืมเฮียไม่ได้ใช้ดุมหล่อแบบแบบบ้านเมืองเขาอ่ะ
ถามว่าทำไมมันเกิดการเสียหายง่ายแต่ก่อนเราใช้เป็นเขาพูดตรงนั้นเป็นคัดไทย
อืม
พูดตรงเขาก็แตกครับใช่เรานี่เราเราประสบการณ์เราเองนะ
แตกเนาะเท้าแตก เราก็เลยเปลี่ยนใหม่
สังเกตเนาะที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆหนาๆหน่อยอ่ะ
ปิดฝาลูกค้าดู ใครอยากลอกก็ลอกเลย เนี่ย
ถ้าท่านเคยใช้มอเตอร์ ท่านจะลืมไปเลยรุ่นหัวเกียร์เชื่อผม แล้วก็บอกเลยว่ากลุ่มที่บอกว่าหัวเกียร์ดีๆอ่ะอย่าเปลี่ยนไปใช้มอเตอร์ตามนะเพราะอะไรลูกค้าเราลูกค้าที่ใช้หัวเกียร์เราอ่ะยังจะมาขอซื้อมอเตอร์ใส่เลยถังปุ๋ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม ราคาเพียง ใช้กับรถกี่แรง ใช้ตั้งแต่รถสี่สิบห้าจนถึงหกสิบแรงน้ำหนักทั้งตัวประมาณห้าร้อยกว่ากิโล รองรับได้แน่นอนหกสิบแรงนะครับเรากล้าบอกน้ำหนักเพราะอะไรเราขายกิโลละประมาณร้อยนิดๆแค่นั้นเองครับผมปวดร้อยยี่สิบโลนะอย่าลืมนะครับขาสันสองมิลสองขาใบตัดขาใบตัดปรับความลึกลงได้นะครับผมแล้วก็เป็นเล็บแมคโคร กล้าพูดเลยว่าสวยขนาดนี้ ราคาขนาดนี้มีที่ช้างทองที่เดียวนะครับ